วันนี้หนูก็จะมาเอาผักตบไปให้น้องกบกัน เพื่อที่จะให้กบมันมีที่แอบ ไม่ให้นกมากินมันนะคะ
เพราะว่ามันมีนกกดเนาะลูกเนาะ
ใช่
นกกดเพิ่นมาแอบค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมาแอบอยากงับน้องกบเฮาเนาะ อีหล่าน้อยก็เลยสิมาเอาผักตบ เก็บเอาอีกลูก เอาอีก เอาอีก
เดี๋ยวเอามาใส่ก่อนได้ไหม
นี่ค่ะ เพิ่นสิเอามาใส่ค่ะ เพิ่นสิเอาผักตบ อันนี้ค่ะ เอาลงเลยลูก เอามาลงอีก ให้น้องกบได้ซน
มาแอบอยู่
เออ นี่น้องกบ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเพิ่นสิตั้งคอขึ้นเองค่ะ อ่ะ อีหล่าน้อยเก็บมาลูก เก็บมา เอามาเลย หุบมาเลย สองสามต้น เออ เพราะว่าน้ำในบ่อเฮามันเริ่มแห้งแล้วค่ะ บ่อนั้นนะ เอามาเลยลูก เอามาเลย ดึงมาเลย ให้มันติดกันมาเลย เออ นั่นล่ะ เออ มื้อนี้อีหล่าน้อยเพิ่นมาย้ายผักตบค่ะ เอามาลง เออ เอาลงลูก ซอกบ่อนใส่เลย นั่นแหละ ให้น้องกบเฮาได้แอบ โอเค อู้ ค่อยๆ ค่อยๆ เออ เอามาอีกลูก ไปเอามา อีหล่าน้อยเพิ่นเห็นนกค่ะ นกกดค่ะ เพิ่นมาแอบ เพิ่นอยากงับนก เอ้ย บ่แม่นอยากงับกบเฮาเนาะ อีหล่าน้อยก็เลยย้ายผักตบมาใส่ค่ะ ให้น้องกบเฮาได้ซนเนาะ นี่เพิ่นสิมาแอบมาซนอยู่แบบนี้นะคะ นี่ เพิ่นสิมาแอบอยู่กับผักตบแบบนี้เนาะ ซ่อนโตแบบนี้ค่ะ นี่ เออ เอามาค่ะ พอหรือยังลูก
พอแล้วมั้ง
พอแล้วบ่ นี่เอามาใส่วางนี้นี่ เอามาใส่วางนี้อีกก่อนนี่ ไปเอามาลูก เอามา ยากหลายค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงหน้าแล้งน่ะ อันน้ำเฮาสิบ่ค่อยพอใช้ค่ะ ก็เลยยากแบบนี้แหละค่ะ บ่อแห้งไปหลายบ่อเลยเนาะ นี่เอาใส่ตรงนี้ลูก เออ เก่งหลาย <laughs> อีหล่าน้อยก็มาเฮ็ดเวียกซอยแม่ พอดีได้เพิ่นเป็นหมู่เป็นคู่ค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงปิดเทอมเนาะ มาเบิ่งกบมาเบิ่งเวียกซอยแม่ก็พอได้คู่ค่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้หลายก็พอได้เป็นคู่แม่ ก็ยังได้ดีจักหน่อยค่ะ พอได้หมู่ น้องกบเฮาแอบอยู่ไสหมดบัดนี้นะ
ได้แม่เป็นเพื่อนตอนปิดเทอม
<laughs> แม่ก็ได้ลูกเป็นเพื่อนตอนปิดเทอมนี่แหละค่ะ พอได้คู่ได้หมู่เฮ็ดเวียกซอยค่ะ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ เพราะว่างานหนักก็สิเป็นหน้าที่ของบ่าวงมซาว งานเบาๆ ก็สิเป็นของสาวน้อยกับอีหล่าน้อยต้นหอมนี่แหละค่ะ เพิ่นเอาผักตบมาใส่ นี่น้องกบเฮาแอบค่ะ นี่เห็นบ่ แอบ แอบ เพิ่นสิแอบอยู่นี่ค่ะ นี่ แอบอยู่นี่เลย อุ๊บ อู้ <laughs> นี่เพิ่นสิแอบอยู่นี่ค่ะ น้องกบเฮา เพราะว่านกหลายค่ะพี่น้องค่ะ นกหลายเนาะในนาเฮานี่ เฮาก็เอามาไว้แอบให้เพิ่นแอบแบบนี้แหละค่ะ ซ่อนโตเนาะ
นี่ไง
ตัวอ้วนๆ นี่
ตรงนี้
โอ้ ตัวที่อันไปเก่งๆ แบบนี้นะ สิมาจากบ่อนั้นมั้งลูก นี่พุ่น นี่ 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 เพิ่นสิซ่อนอยู่แบบนี้แหละค่ะ อุ้ย นี่ นี่ เออ
อันนี้จ้ำจี้ อันนี้จ้ำจี้
โอ้ย เออ ซื่อกบเพิ่นค่ะ
จำได้ ตัวอ้วนๆ แล้วก็มีลาย
พอหรือยังผักตบนี่ลูก เอามาใส่ได้แล้วเนาะนี่ หลายแล้วเนาะลูกเนาะ หลายแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ให้น้องกบเขาได้แอบได้อยู่เนาะ อ่ะ โอเค บ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย
เออ อีหล่าน้อยเฮ็ดเวียกต่อก่อนค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งกบเพิ่นต่อซะก่อน ไปละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ปิดท้ายด้วยน้องจุ้มมุม